สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นคนที่ไหนเอ่ย
เป็นคนสตูลครับ
อ๋อแล้วรู้เปล่าว่านี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ไหนล่ะครับ
อ๋อก็เป็นคนที่ชอบน้องไง
ฮัลโหลพี่ก็ดูช่วยจ๊อดด้วย จ๊อดจะไม่ยอมให้เขาจีบจ๊อดอย่างเดียวพี่ขอคำคมขอคำจีบบ้างสิครับมีบาเลตบ้างไหมครับ
เอาไหมอ่ะ
มาถึงเอาบาเลตใช่ไหมครับ
เอาเนี่ยเป็นแฟนอ่ะ
ทักไปถามก่อนชื่ออะไรผู้หญิงผู้ชายวะ ชื่อตุ๊กตา อยากเล่นตุ๊กตาจัง อยากเล่นตุ๊กตาจัง <laughs> แล้วชื่ออะไรเอ่ยชิบหายแล้วชื่ออะไรดี บอกไปเลยผมชื่อจ๊อดครับชื่อจ๊อด ครับ ไปเล่นกันไหม จะไปเกาหลีไป กับจ๊อดเดี๋ยวสบาย เดี๋ยวจ๊อดพาไปกินตับออกเลยเดี๋ยวชวนผู้หญิงผู้ชายวะเขาชื่อตุ๊กตา เนี่ยวะเมื่อกี้เขาชื่อว่าอะไรหม้อไปทั่วเหรอ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ชีเวศครับ
ไม่เชื่อ21เหรอ
ชีเวศครับ
20
11 วัน11 11อ่ะ แล้วผมเรียนก่อนอายุผมจะปอครับ
ยี่สิบเอ็ด อายุ21เหรอ
ผมก็11แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ
17ครับ
ผมถามได้ไหมว่าพี่มีแฟนหรือยังถ้าพี่มีแล้วพี่ไม่ต้องตอบถ้าพี่ไม่มีพี่บอกว่าพี่โสด
อ๋อโสดจีบได้
จีบได้จริงเหรอครับ
โอ้ดูจากชื่อก็รู้แล้วเนี่ยว่าหน้าหม้อเนี่ย
หมายถึงชื่อใครชื่อพี่เหรอ
ใช่
พี่หม้ออ่ะพี่จีบผมได้เปล่าพี่คิดว่าพี่จะจีบผมติดเปล่าผมหล่อนะ
อือหือใช่เหรอ
ผมหล่อใช่ครับผมหล่อด้วยผมรวยด้วย
แล้วชื่ออะไรเอ่ย
ผมมีสองชื่ออ่ะพี่จะเอาชื่อหนึ่งชื่อสองดีครับ
เอาชื่อหนึ่ง
คือผมมีชื่อที่โรงเรียนกับชื่อที่บ้านครับ
เอาชื่อที่บ้านกันเนี่ย
เอาที่บ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังเล็กครับ
เอาชื่อไหนสักชื่อฮะ
อ้าวผมบอกพี่ไม่ถูกไงพี่ก็บอกผมว่าที่เอาบ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังเล็กครับ
เอาชื่อบ้านหลังใหญ่
เอาบ้านหลังใหญ่สีดำกับสีขาวครับ
โอ้ย ซับซ้อนไม่อยากถามแล้วอ่ะ
อ้าว ไม่อยากรู้แล้วเหรอ
จ๊อดอยากเปย์อ้อนหน่อย 55
ไม่อยากรู้แล้วอ่ะ ชื่อแจงเปล่า
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวชื่อแจงเหรอ
ไม่นะพี่รู้ได้ไงอ่ะพี่เป็นหมอดูเหรอ
ปั่นให้ฟังหน่อ็ย
ก แจงเป็นฟองอ่ะ
ต้องเป็นแฟน พี่เกินนะ แล้วแม่ครับแม่ผมเจอแฟนผมแล้วแม่
แล้วเป็นคนที่ไหนเอ่ย
เป็นคนสตูลครับ
อ๋อแล้วรู้เปล่าว่านี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ไหนล่ะครับ
อ๋อก็เป็นคนที่ชอบน้องไง มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดปะนี่
เปล่าครับผมคืนอยู่ครับ ครบครับ
หืม
อ้าวยังไม่สามเหรอ
ยังยังยัง
อ๋อยัง <laughs> แล้วทำไมพี่ไม่มีแฟนอะครับ
อืมขี้เกียจเนี่ยมีแล้วก็เลิก
แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่สิงห์บุรีครับ
อยู่ใกล้ๆผมเลยครับ
มันใกล้ตรงไหนสตูลมันอยู่ไหน
ก็พี่อยู่สิงห์บุรีแต่ผมอยู่สิงห์ในใจพี่ไงครับ
อ๋อ
เอาสิผมก็ไม่ยอมนะ
แล้วเอถึงแซดชอบตัวไหนอะ
ชอบตัวเอครับตัวแรก
แต่นี่ชอบอยู่นะ
ผมเขินอยู่ครับ
เขินอะไรอะ
ก็ปกติผมไม่ค่อยมีใครมาจีบครับ
อื
ผมไม่เคยมีแฟนเลยอะไปลงเล่นไหมครับสักตาหนึ่งครับ
ม เล่นไม่เก่ง
เล่นต่อไปก็ได้ครับ
ผมเล่นไม่เก่งครับ
ร้ายจริงๆคนนี้ 5555
ไม่ค่อยได้เล่นด้วย
ไปวิ่งเล่นเฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องเล่นอะไรโหดก็ได้ครับแค่แบบว่าอยากไปวิ่งข้างๆอ่ะ
แล้ววิ่งเล่นในใจไม่ได้หรอ
ได้ครับระวังเจอเสือนะ
เสืออะไรอะ
เสือตะครุบอะ
อืม
หรือว่าเสือโคร่ง เสือโคร่งอะ
นี่ไม่ได้กลัวเสือนะ
อ่ะแล้วพี่กลัวอะไรอะครับ
กลัวหนูไม่รักอะ อะไรวะ
ไปครับไปครับเล่นเกมครับเข้าเกมครับ
หืม
เดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บครับ
แล้วทำไมอะ
ไปซักผ้า ฮัลโหลพี่ก็ดูช่วยจอนด้วย พี่ไม่แล้วพี่จอนด้วยพี่จอนจะไม่ยอมจอนจะไม่ยอมให้เขาจีบจอนอย่างเดียวพี่ขอคำคมขอคำจีบบ้างสิครับเก็บอาการหน่อยพี่ก็รู้มันแล้วก็พี่เอาคำคมอะไรมาให้จอนจีบบ้างดิเขาจีบจอนอย่างเดียวเลย มาแล้วครับเสียงพี่น่ารักจังเลยอ่ะพี่ร้องเพลงให้ผมฟังได้เหรอ
เนาะ เอ้ยน้องอะร้องเพลง
ร้องไม่เป็นครับ
น้องไม่ร้องเพลง
สวัสดีครับผมเด็กแปะโพอยากจะโดนอยากโดนย้อนแกงอยากโดนแดงในประจงโรงพยาบาลอยากเปิดมานไปหาบวช ผมร้องได้แค่นี้ครับไปลงที่ไหนพี่อยากลงที่ไหนครับ
ดูแล้วจ๊อดคงไม่เล่นเกมละ 5555 5
อ๋ออยากลงในใจครับ
ลองเก็บดาวก็ได้ครับน่าจะมี5ตัวทำไมเสียงพี่น่ารักจังอะครับพี่ครับจบตอนนี้แบบว่าผมขอเฟซบุ๊กพี่ได้ปะครับ
เอสมันโดนปิดการมองเห็นอะไม่เคยมีใครหาเจอเลย
จริงเหรอครับ
ใช่
อันพี่ add ผมได้ปะครับเดี๋ยวประมาณนี้ผมไม่เฟซบุ๊กผมไปอะ
เป็นคน add คนยากเลยดิ
มันแบบว่าไม่มันไม่อยาก add เพื่อนนะอยาก add แฟนได้ปะครับ
อืมมันมีตุ่มนั้นเหรอ
มีนะครับ พี่ลองไปดูดิครับวันนี้ผม add แฟนนะครับผม add ได้ไหมครับ add แฟนนะ
อืม
แล้วทำไมพี่ไม่มีแฟนนะครับ
ไอ้แฟนที่มันเย็นๆนะ
อันนั้นมันพัดลม
ใช่ปะ อ้าวมันก็เป็นแฟนไม่ใช่เหรอ
พี่ก็ตลกนะเนี่ยตลกนะเนี่ยยอมรับขอผมตั้มหน่อยครับยอมไหม
ใครชื่อตั้มอ่ะ น้องชื่อตั้มเหรอ
เปล่าครับผมไม่ชื่อตั้มมีบาเลตบ้างไหมครับ
เอาไหมอ่ะ
มาถึงเอาบาเลตใช่ไหมครับ
เอาเนี่ยเป็นแฟนอ่ะ
แล้วเอาได้แหละครับ
อืม อันนี้ต้องดูก่อน อืม
ข้างบนครับ
<laughs> แตกแตก
มันลงไปแล้วอ่ะ หมดที่
ยิงไม่ทัน งั้นเดี๋ยวมาไปลากสาวๆกันเนอะเอาอะไรไหมเอ่ย
เอาพี่อะครับ
อืมอย่าเอาจิ
อุ้ย ไปเอาเลยนะครับผมไปเอาเลยนะ ไปเอาที่ไหนครับพี่ครับไปเอาที่ไหนครับไปเอาที่ไหนครับ
อืม <laughs> มาเอาที่บ้านจิ
ไปเอาที่บ้าน มันจะดีเหรอครับพี่รู้เปล่าว่าหัวใจมีกี่สถานะ
อืมมีหนึ่งสถานะ
ผิดครับผิด
ถูก
หัวใจมี3สถานะมีของแข็ง
มี
มีของเหลวแล้วก็มีของเธอ
อืมไม่ใช่มีสถานะเดียว
อะไรนะ
มีสถานะเดียว
สถานะยังไงอะ
ก็หัวใจน้องอ่ะเป็นของนี่แล้วหัวใจนี่ก็เป็นของน้องสถานะเดียวไง
พี่ตุ๊กตาเหรอพี่ชื่อพี่ตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่เดียว
พี่ตุ๊กตาแบบว่าใหญ่หรือเล็กอะ
ฮะ
มาถึงพี่ตุ๊กตาตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กอะ
นี่เหรอนี่ชอบตัวใหญ่ๆอะนะ
ก็มาถึงพี่ไงพี่เป็นตุ๊กตามาถึงพี่ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ไม่รู้อันนี้ต้องมาดูเอง
เดี๋ยวผมปั่นจักรยานไปเลยนะ
โล
พี่ครับหลังยิงด้วยครับระวังครับ
ครับ
ทำไงจะได้เล่นกับจ๊อด
อืม
หัวแตกครับหนึ่งครับ
555,555
ไม่เห็นหลังอ่ะ ไอ้ย
อ้าวพี่โดนหลังยิงเหรอ
อยู่หลังรั้วตรง105
จุบได้ป่ะครับพี่จุบได้ป่ะครับ
อ่าตอนนี้ชุบได้150 ชุบไม่ได้
น่าจะไม่ได้แล้ว
หลังเสาไฟแล้วก็หลังรั้วด้วยสองตัว มีข้างด้วย
ผมฆ่ามันตายตอนนี้กูกระตุนผม
กระสุนหมดแล้วมั้ง
ใช่ แล้วกระสุนจีนั้นกระสุนหมดอ่ะ อุ้ยพี่ครับกระสุนหมดแล้วครับถึงกระสุนจะหมดแต่ผมไม่เคยหมดใจที่รักพี่เลยนะ
อือหือ
พี่ครับพี่ครับพี่ทำเสียงมีดบาดเป็นเปล่าผมชอบฟังเสียงมีดบาดอ่ะ
ทำไม่เป็นนะไม่เคยโดน
อุ้ยจริงเหรอ
มีตัวไกลยิงด้วย
ได้ตัวไกลยิงมันด้วย
น่าจะเพื่อนนั้นเปล่า
ใช่เพื่อนมัน กระสุนหมดเหมือนกัน
บินไปแล้ว มันบินไปข้างล่างเหรอ
อ้อไอ้บ้าเออทุกคนเจอกระสุนหมดน่ะ คือต้องใช้ปืนที่จะยิงมันนะพี่คิดดูดิ
ชีวิตน่าสงสารแท้
ใช่
เย่ศูนย์คิว
แต่ก็โชคดีที่มาเจอพี่อ่ะ
ศูนย์คิวไม่จบ